สวัสดีครับ พบกับติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จครับ กับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.ครับ วันนี้มาในรายวิชานะครับ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ กับผมอาจารย์ภาณุพล โสมบูรณ์ครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ข้อนี้เป็นภูมิศาสตร์นะครับ เป็นเรื่องที่คิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นชินกันดีนะครับ โจทย์เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้นะครับ กล่าวไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับเส้นเมริเดียนที่เกี่ยวข้องกับการคำนวณเวลา นะครับ เวลาเราพูดถึงคำนวณเวลาเนี่ยมันมีเส้นอยู่ 2 เส้นเนาะก็คือละติจูดแนวนอนใช่ไหมครับกับลองจิจูดแนวตั้ง น่าจะเป็นเส้นไหนครับ ลองกิจูดนะครับ เพราะฉะนั้นในโลกของเราเนี่ยนะครับ ก็ความประหลาดมันก็คือว่าในตัวของ โลกเราเนี่ยนะครับหมุนรอบตัวเองเป็นเวลา 1 วันเนาะ โลกหมุนรอบตัวเอง 1 วันใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ 24 ชั่วโมง ต่อ 1 รอบใช่ไหมครับ ทีเนี้ยโลกมีลักษณะเป็นทรงอะไรครับ ทรงกลมใช่ไหมการหมุนรอบตัวเองเป็นทรงกลมเนี่ย ทรงกลมมีกี่องศาครับ โทษที 360 องศานะครับก็มี 360 องศา ฉะนั้นประเด็นที่ 1 เราจะเข้าใจว่าโลกเนี่ยนะครับมี 360 องศาเนาะ หมุนรอบตัวเอง 24 ชั่วโมงเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 องศา หรือว่า 1 ชั่วโมงได้กี่องศาครับ เราก็เอา 24 ไปหาร 360 ใช่ไหมครับ ก็จะได้เท่ากับ 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับ 15 องศา 1 ชั่วโมง 15 องศาเนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้โลกเนี่ยนะครับกำหนด time zone ออกมานะครับ เป็นทั้งหมด 24 time zone แต่ละ time zone เนี่ยห่างกัน 1 ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นโลกก็จะมี 24 time zone นะครับ time zone ละ 15 องศานั่นเอง ทีนี้เราก็เลยอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แล้วอย่างประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันจะมีเวลาสักอยู่ที่ time zone เท่าไหร่ใช่ไหมครับ วิธีการก็คือมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นคือลองกิจูดที่0เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่กรีนิชใช่ไหมครับ ประเทศอังกฤษเนาะ กรีนิชนะครับ ลอนดอนนะครับ อังกฤษนะครับ ศูนย์แล้วเขาก็บอกว่า ฉะนั้นเนี่ยเอาศูนย์เป็นตัวตั้ง แล้วอะไรก็ตามที่ไปทางตะวันออกของกรีนิชเนี่ยนะครับ เวลาจะเร็วกว่าเสมอ อะไรก็ตามที่ไปทางตะวันตกของกรีนิชเนี่ย เวลาก็จะช้าลงเสมอ ฉะนั้นก็เป็น ออกบวกตกลบประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเรามีเวลาเท่าไหร่ วิธีคิดก็ง่ายมากครับ เราก็เอาที่ตั้งของประเทศนะครับ ตามลองกิจูดนะ แล้วมาหารด้วย 15 เราก็จะรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ time zone ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ประเทศไทยทับตั้งอยู่ที่ 105 องศา ใช่ไหมครับ แล้วหารด้วย time zone ก็คือเท่าไหร่ครับ 15 คำตอบก็คือ 7 ชั่วโมง ทางตะวันออกครับ ฉะนั้นเราก็จะเร็วกว่าบวก 7 ของอังกฤษประมาณนี้เนาะ ก็จะเร็วกว่าเพราะเราอยู่ทางตะวันออกใช่ไหม เรื่องมีแค่นี้ครับ ตอบคำถามกันเลยครับ ข้อ1นะครับเขาบอกว่า เส้นเมริเดียนทุก15องศาจะเวลาต่างกัน1ชั่วโมงนะครับข้อ2เขาบอกว่าเส้นเมริเดียน15องศานะครับเป็น1เขตเวลาของโลกมี24เขต ข้อ3นะครับเส้นเมริเดียนที่180องศาทางซีกโลกตะวันออกจะต้องลดลง1วันนะครับ เขาบอกว่าเส้นเมริเดียน180องศาไม่ตรงกับแนว180องศาครับเพราะต้องลากผ่านพื้นน้ำและเขาบอกว่าประเทศไทยอยู่105องศาตะวันออกนะครับเร็วกว่ากรีนิช7ชั่วโมง คำตอบที่เรารู้อยู่แล้วเขาถามคำตอบที่ไม่สอดคล้องเนาะข้อที่ถูกเรารู้อยู่แล้วครับว่ามีข้ออะไรครับเราคูณแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมก็คือข้อ5ถูกแน่ๆ7ชั่วโมงแล้วก็เร็วกว่ากรีนิชนะครับข้อ1ถูกแน่ๆเพราะเราคำนวณมาแล้วใช่ไหมครับ ข้อ2ถูกแน่ๆคำตอบมันเลยเหลือแค่3กับ4แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าเรารู้แล้วครับว่าข้อไหนผิดเรารู้แน่ๆเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราดูข้อ5เป็นหลักเราจะเห็นเลยว่าข้อที่ผิดคือข้อที่3ครับเพราะอะไรครับเพราะในเมื่อ ประเทศไทยอยู่ทางตะวันออกแล้วเร็วกว่ากรีนิช7ชั่วโมงแต่เนี้ยบอก180องศาไปทางซีกโลกตะวันออกจะต้องลดเวลาลง1วันเฮ้ยมันขัดแย้งกันใช่ไหมฉะนั้นคำตอบคือข้อ3ครับ ไม่สอดคล้อง แต่ข้อ4นะครับมันเป็นคำตอบที่ถูกเพราะอะไรครับเพราะว่าในเส้นที่180อะครับ เส้นที่180นะครับไม่สามารถลากเป็นเส้นตรงได้ครับเพราะผ่านทะเลในทะเลมีอะไรครับมีปลาฉลาม ก็ด้วยนะปลาวาฬมีครับเต่าก็มีครับถ้าจะเล่นอย่างนั้นเราน่าจะไม่จบนะฮะมีเกาะครับในทะเลมีประเทศที่เป็นเกาะครับเช่น ตึ๊ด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 เกาะนี้ใช่ไหมครับหรือจะเป็นประเทศเกาะนี้นะครับ หรือจะเป็นประเทศเกาะนี้นะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะเป็นเกาะใช่ไหมครับลอยอยู่นะทีนี้ความยากของเกาะคือถ้าสมมุติว่าเราลากเส้น180ลงมาตรงๆมันจะมีบางประเทศที่1ประเทศมี2วันอ่ะใช่ไหมมันเหนื่อยครับเขาก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ดีกว่าให้เราลากเส้นนะครับโดยหลบเกาะพวกนี้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นเนาะนะครับเส้นมันก็เลยไม่ตรงครับอย่างนี้เป็นต้นเพื่อให้วันของแต่ละประเทศเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในประเทศเดียวกันได้บริหารจัดการจะได้ง่ายนะครับเป็นไงบ้างครับข้อนี้พื้นฐานภูมิศาสตร์เนาะเรียนแต่คาบแรกๆนะครับกลับไปทบทวนด้วยนะครับแล้วก็ออกบ่อยๆนะครับหวังว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์จริงจะตอบได้ นะครับ พบกันใหม่ข้อหน้าครับสวัสดีครับ